จ้ารู้แล้วค่ะสวัสดีค่ะวันนี้น้องจัมเปอร์น้องจ้ามาไลฟ์สดกันอีกแล้วช่วงนี้จะไลฟ์สดกันบ่อยนะ ใช่ไหม นี่มีขนมอะไรมาโชว์เขาหน่อย
เป็น EP ที่3
อันนี้แม่ไม่ได้เป็น EP แม่บอกว่าจัมเปอร์ที่ได้ขนม อยู่บ้าน หลังจากที่ว่าโควิดกลับมาอีกแล้วน้องจัมเปอร์น้องจีน่าไม่ได้ออกไปตลาดกับยายยายก็ส่งมาให้ นี่เยอะแยะเลยมันคืออะไร มาดูกัน นี่ด้วยนี่ และนี่ เป็นหัว เป็นขนมหัวโตที่จัมเปอร์รีวิว2 EP แล้วใช่ปะแต่เราไม่ได้เป็น EP ที่3เราเอามาเป็น
นี่เต็มเลย
โอ้ยโอเคเต็มเลยนี่ เดี๋ยวเราค่อยมารวมทีหลังเป็น EP ที่3ตอนนี้เราไลฟ์สดไปก่อนโอเคป่ะ โอเค อ่ะนี่ด้วย พี่จัมเปอร์กินโชว์พี่เขาไปก่อน อ่ะกล้องสั่น
อร่อยมา
โอเค
ก
เต็มปากเลยระวังติดคอเด้อนี่อ่ะเดี๋ยวแม่จะไปเทน้ำแข็งก่อนนะ ไหนบอกเขาด้วยว่าเป็นยังไงสวัสดีครับพูดเพราะๆนะ
ตอนนี้วันนี้ยังไม่ยอมรู้เลย
เบาๆครับเดี๋ยว
MIN ว้าว บางเสียงนะ
โอเคเบาๆเบาๆลูกอ่ะ จะไปพูดอะไรก็พูดไปเดี๋ยวแม่ไป เทน้ำแข็งก่อน ในกล้องนี่ครับ เปอร์อยู่ในกล้องครับ อย่าให้กล้องสั่นสิอย่าโดนกล้องเบาๆ
แบบนี้
นั่งกินลูก
นี่
โชว์พี่เขานะหน้าเบาๆ
อะไร
นะเวลาเปิดก็ดึงหัวขึ้นมาแล้วก็ปิด
ที่เดี๋ยวเย็นๆทอดเนื้อ แม่เด็ดเดียว
ใจเย็น
เวลาจะใช้ต้องดึงแบบนี้มับ
แม่บอก
เดี๋ยวดูตรงนี้นะ เห็นฐานนี้ เปิดปั๊บเลขมันก็เข้ามา
เสียงเคว้งด้วย เสียงน้ำปลาลูก น้ำปลาขวดเขียว
นี่จะเล่นให้ดูนะ ใส่ตรงช่อง
กินแล้วเซฟ ติดใจนวด
นี่ใส่
เป็นตา ตา มันลงเลยว่า
ดีๆนะมีคนดูยัง มีคนดูยังไม่มีก็ไม่เป็นไรลูกเราไลฟ์ไปเรื่อยๆโอเค
ใส่แบบนี้ นี่ ใส่แบบนี้ไว้
ใช่โชว์พี่เขา
เวลาเปิดก็
อันนี้เขาเรียกอะไรตัวอะไร
ตรงนี้
มิกกี้เมาส์ใช่ไหม
ว้า
มิกกี้เมาส์นี่มิกกี้เมาส์นี่ มิกกี้เมาส์ อะไร
ปิกกี้มา
ผู้หญิงอะไรนะยายมิกกี้กับอะไรนะ
มิกกี้กับปิกกี้เมาผู้หญิง
มิ กกี้เมาส์กับ มิกกี้มิ้นเหรอ ต้องมีตัวผู้หญิงกับผู้ชาย
ไม่ได้
พี่นิ้ว
อันนี้เป็น
ใช่
พี่นิ้ว
เดี๋ยวโควิดยายคงได้จัดบ้านอีกเยอะเลยจ้ะ
แล้วปีหน้าหรอ
ตอนนี้ยังไม่ได้จัดเลยยายบอกหาตังค์ก่อน
ยังไงก็ต้องหา ตังค์
หาตังค์ก่อนช่วงนี้ พี่บิกมาอีกแล้ว พี่บิกมา
โควิดก็ติดวับวิบวับ
ตามร้องเพลงให้พี่ฟังสิ
เดี๋ยวกินดูนะ
เพลงอะไรก็ได้ พอพับอ่ะ พอพับนี่พอพับ
เนี่ย นายลิ้นยาวมากเลยนะไอ้วัน
เลย
เนี่ย
แล้วเทแล้วลงไปแล้วใส่ อ่ะ
มาขึ้นข้างบน
อะไรนะยาย
มา
จำครับจำทำอะไรลูก
ด้วย ให้มาสูงขึ้น
โอเคยัง
นี่
เห็นหน้ายัง เอาก้มก็ได้เนี่ยก้มเวลาก้มมาก้มให้พี่เขาเห็น
รีวิวร่มก่อน
รีวิวร่มทำดีๆเอากรรไกรมาตัด
เป็นลูกตาตัวไหนเธอดูสิเป็นลูกตา
กรรไกรอยู่ไหน
ไหน
หลังตู้เย็นเปล่าไม่ยายหยิบให้
งานกันไกลอยู่ไหน เจ๊ ยายครับกันไกลอยู่ไหน
ใจเลยครับ
ไก่จำอยู่ไหนเนี่ยฮะ ไก่มันอยู่ไหนอ่ะ ไก่จำอยู่ไหน
กรรไกรหลังตู้เย็นไง
ไหน ไหน
ให้ยายหยิบให้สิ
ยายอยู่ไหน ยายอยู่ไหน
อะไรล่ะครับลูก ใกล้ใครล่ะครับ แม่ไม่รู้สิจะเอาไว้ไหนกันเนี่ย
หลังตู้เย็นค่ะ
ตามตู้เย็นก็ไม่มี
ไม่มีก็ ยายตัดให้ไม่ได้ให้เรา
ตอนนี้ยายตัดให้ครับ
แตก
อะไรนะ
อย่ากิน อย่ากิน นะ เหลือไว้สักเม็ดมั่ง
อย่าตีกันหน้ากล้องนะ
อย่าเรียกร้องอย่างนั้นเรียกร้องก็เพราะลูก
อย่ากิน จ้า
อย่าทะเลาะกัน
มา
แน่
no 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 no
ไม่เอาไม่เอา
อย่าทำตามนะ
อายเขานะ
แกะก่อน โอ้เต็มเลย เร็วยืดยืดยืดเร็วไม่ต้อง เรารีวิวนี่ให้เสร็จก่อน
นี่ด้วยอ่ะ เป็นโตะ
ดู
เอ้ยโดโซะ
ชิมดูสิ
เบาๆสิลูกกล้องมันสั่น ไหน
กินแล้วนะ ไม่จอยลองใส่เนี่ยให้เขาดูหน่อย
ไหน
ใส่ในมิกกี้เมาส์
โอเคใครมาดูแล้วเนี่ยพี่คนหนึ่ง ใครเอ่ยช่องไหนคะเนี่ยสวัสดีค่ะ ช่องไหนเอ่ย สวัสดีนะคะสวัสดี กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะ มาแล้วที่หน้าเบาๆตั้งบนโฟมกัน ตั้งบนโฟม แต่มีขากล้อง ขาตั้งกล้อง
ไป
สวัสดีจ้ายุคโควิดก็จะอยู่ที่บ้านกันเนี่ยเด็กสองคนไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมนี่อย่าจับอย่างนี้สิลูก
กูตัวเดียว
อ่ะมา นี่มาดูนี่ดีกว่า
คล้ายๆเหมือนเข็มอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้มันคือล่มปะมันเป็นขนม
ขนม มันคือช็อกโกแลต
ใช่เหรอ นี่น่ารักด้วยเป็นเหมือนคล้ายๆล่มเลยอ่ะมาเดี๋ยวแม่แกะของให้จีน่านะ
อย่าเพิ่งแกะ
นี่ของจีน่าเหมือนกันเลย อ่ะ
ให้ดูเม็ด
แม่ไม่ได้เอาถังขยะมา โอ้ยเม็ดเบาๆลูกเดี๋ยวเขาดูเขาเวียนหัว เวลาเขาดูเขาจะเวียนหัวนะลูก
จะไม่
ใครแอบยิง
อีอ้วน
แม่พูดเลยก็เพราะเด็กน้องอยู่
น้องสิลูก
น้องสิครับ
จะกลับไปยุครัชกาลที่5
แต่แบบไหนอ่ะ
แกะแบบไหนแม่แกะแล้วไงอ๋อไอ้นั่นดูน้องแกะแบบนั้นไง
ต้องเอาหัวถึง
อ่ะแกะไม่ได้ไง
ไม่ได้หนู
แกะไม่ได้เลยมันเป็นช็อกโกแลตนี่ไงแล้วก็ใจเย็นค่ะ
ใส่ตูดมั่น
นี แม่ว่าไม่แช่ตู้เย็นดีนะรีบแกะก่อนไม่งั้นละลายยิ่งกว่านี้อะ
ไม่กินอ่ะ
ไม่กินเหรอ ช็อกโกแลตไง
ไม่ชอบ
อือหือหวานเชียว จำไม่ชอบ
อุ้ยดูข้างในว่ามีอะไรอยู่ข้างใน
อาจีน่าเอาอันนี้อ่ะเดี๋ยวแกะให้ใจเย็นโอ้เรียบร้อย เบาๆเบาๆเบาๆ
แล้วขวดโล
นี่นี่ นี่มันเป็นช็อกโกแลตแล้วมันจะอ่ะจีน่าอ่ะ ว้าวเป็นตัวสีชมพูเลย
แม็ก แม็ก
นี่
แม็ก
อ้ำ
แม็ก
ชื่นใจ
หิวน้ำ
ไป
มีแค่หน่อยหน่อยหน่อย
มันเป็นกล่องโฟมมันเบาอ่ะให้หนูเท้ากันแล้วมันกล้องมันสั่น
ราเดียวตั้ง
อย่ากระโดดสิครับ
แล้วจะแกล้งแม่จอยอีกแล้ว
ไม่ต้องมาแกล้ง
แล้วจะแกล้งแบบปืดเต้
น้องก็ตามหลอด
ยิ่งหลายตูดมัน
ครับ ช่วงนี้ก็จะเห็นน้องจัมเปอร์น้องจีน่าบ่อยๆในคลิปนะจ๊ะเพราะว่า โรงเรียน สั่งปิดให้หยุดกันอยู่บ้านแล้วมีการบ้านให้ทำที่ยังไม่ได้ทำเลยไปส่งทุกวันจันทร์ใช่ไหมจัมเปอร์ ให้ทำบ้านไม่เอ้ยทำการบ้านไม่ทำทำอะใช่ไหม ใช่ไหมพี่ก็ถาม อ่ะ
หมดแล้วเหรอ
หมดอะไรอ่ะ
รีวิวเอ็มเอ็มกันเลย
นี่ใส่ไหนอ่ะใส่ถ้วยดีกว่าไหมอ่ะ โอ้ยขยะเต็มบ้านเลยลูก
เอ็มเอ็ม ยังไม่
M&M
ได้
ไม่เก็บขยะไง
น้ำหมดแดงพร้อม
น้ำหมดแล้วเดี๋ยวแม่เติมให้จ้า
ไหน
อ่ะไหนเอานี่ลงดิลูกเออ อ่ะทีน่านั่งลงกินดีๆ
ไหนหมดแล้วเหรอจริงเหรอ
เออเดี๋ยว อ่ะ
หมดแล้วจริงด้วย
ครับเดี๋ยวแม่เติมให้
ไปกันเถอะพี่
ไปไหนอีกล่ะ
เอ๊ะจะทำอย่างนั้นสิทำไมล่ะลูก ฮะ
เด็กดื้อดื้อมากๆไปโรงเรียนไงอีกอย่างอยู่บ้านก็อีกอย่าง น่ารักดี เนาะยุคเราไม่ค่อยมีอย่างเงี้ย
เติมน้ำให้หน่อย
มาเดี๋ยวเติมให้
ว้าว
จีน่าปิดตู้ค่ะ มา
เดี๋ยว
เนี่ยแม่ไม่ชอบจำอย่างเงี้ย
เปอร์ครับ
ไปดู เน็ตไอดอล YouTube คนหนึ่ง เขาชอบทำแบบ อย่างเงี้ยสไตล์เขา
ไม่ได้น่ารักครับลูกสิ่งที่ทำมันไม่ใช่
อันนั้นคือสไตล์เขาลูก
สิ่งที่น่ารักเลยครับลูกไม่ใช่เลยครับ
เราสไตล์แบบนี้เราก็
ไม่ใช่เลยนะครับแม่บอกก่อนว่ามันไม่ใช่นะ
เรียวๆ เราเรียวๆ
จะให้อยู่ข้างใน
ให้ดูข้างใน
อันนี้สีเหลืองอันนั้นสีชมพู ไม่นี่ไม่จะเป็นแบบนี้
ครับ จำลูกเด็ด
ปิด
เดี๋ยวแม่ มันจะได้ไม่กระดกกระดิกอ่ะอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่า
อะไร นี่จะเป็นแบบนี้แม็กแบบนี้
อร่อยไหมอ้วน ขยะเต็มบ้านเลย
จะใส่ให้หน่อย ใส่น้ำหรือยังอ่ะ
ใส่แล้วครับ
นี่
ฝา
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยจัมเปอร์ อิ่มยังอ้วน อย่ากระโดกกระเดกดิแม่ตั้งกล้องไว้ให้ดีๆอ่ะ
เธอเจ็บ
ไหน อ่ะถอย อ่ะ
เอา
ใครเปิดตู้เย็น
ประตูปิดเองได้ไหม
เนี่ยรู้แล้วทำไมไม่ไลฟ์สดเพราะอะไร ไลฟ์สดแล้วมันวุ่นวายไงจำวุ่นวายวุ่นวื้อน่ะเขารำคาญเขาออกแล้วนะเห็นปะ
เข็มนี่
จัมเปอร์พูดจามันพูดเพราะ
ใช่
ไม่ใช่แบบนี้ลูก
ไม่เอาอย่างนี้
ไม่จะไม่รีวิวแล้วไม่
ก็จำอย่างนี้ไง
จะไม่รีวิว
โอเคไปแล้วไม่บ่ายเด็กอารมณ์ไม่ดีเนาะจีน่าเนาะ นี่แหละ ก็ตั้งกล้องก็นั่งคุยกันดีๆจำตั้งกล้องแล้วจำอย่างเงี้ย น่ะมีคนเข้ามาดูอีกแล้วเห็นปะ สวัสดีค่ะ นี่ดูจีน่ากินโอ้ยหมดรูโย เอาไปขายเลย เอียงแล้วกล้องอ่ะโอ้ย นี่เด็กน้อง
ยังไม่รีวิวของ
ไปแล้วโอเคค่ะบ๊ายบายเด็กอารมณ์ไม่ดี
ซื้อมา แต่ยังไม่รีวิว ซื้อมาแล้ว
เนี่ยแหละผลของการที่
เนี่ยสันดานเสียสันดาน